สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้อยู่กันนะใน Pet Simulator X นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีทำสัตว์เลี้ยงชุบแป้งทอดนะชุบแป้งทอดนะครับ กับสัตว์เลี้ยงใส่สี RGB LGBTQ นะ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเกิดมาเนี่ยนะครับ ถ้าคุณนะครับคุณต้องการนะครับ สัตว์เลี้ยงแบบเดียวกันนะครับ6ตัวนะครับ6ตัว มาตรงเครื่องนี้นะเป็นเครื่องทำสัตว์เลี้ยงชุบแป้งทอดนะ โอเคนะมันก็จะบอกนะว่า เลขเนี่ยเป็น 0%นะด้านบนส่วนเพชรเนี่ยต้องใช้เพชรเท่าไหร่นะ สมมติว่าผมอยากทำกบชุบแป้งทอดนะก็แบบนี้นะถ้าทำพลาดเนี่ยหรือ fail เนี่ยก็จะเสียสัตว์แบบนั้นตลอดกาลเลยนะครับ undo ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับถ้า fail เนี่ยแสดงว่าสัตว์หายทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้านะครับมันเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะทำได้เนาะแล้วคุณก็จะไม่เสียสัตว์ เอ้ยคุณเสียสัตว์นั่นแหละ แต่ว่าจะได้สัตว์ที่ดีกว่าเนาะ โอเคนะครับ ส่วนนะครับ rainbow เนี่ย ให้มาที่ forest นะครับ forest forest นะ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มาถึงเกาะชายหาดตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไปอีกนะครับ ไปวิ่ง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 ไปเลย ทำลายเหรียญระหว่างทางด้วยนะครับ ถ้าสัตว์พลังเยอะแล้วก็ทำลายเหรียญระหว่างทางก็ได้นะ โอเคนะครับมาถึงเหมืองตรงนี้แล้วนะครับ จะประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ ที่ทำสัตว์ LGBTQ นะครับ ตรงนี้ซึ่งดีมากนะครับ <coughs> สมมติว่านะคุณนะต้องการสัตว์ทองนะครับ หลายตัวด้วยกันนะครับ <coughs> โอ้ถ้า 63% ผมไม่แนะนำนะครับ ควร 100% ขึ้นไปนะครับ ก็คือประมาณเท่าไหร่วะ กี่ตัววะ ประมาณนะครับ 6 ตัว สำหรับคลิปนี้นะก็ขอเอาไว้เพียงแค่นี้นะ <coughs> โอเคนะวันนี้นะ สวัสดีค่ะ